Coral Island เป็นเกมที่ทำให้คุณได้สนุกสนานไปกับการปลูกผัก ทำฟาร์ม ดำน้ำ ลงเหมือง และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงการทำความรู้จักกับผู้คนในเมือง ยิ่งไปกว่านั้น ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือ การขยับความสัมพันธ์กับใครบางคน จนสามารถที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัวกับเขาได้ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาก็คงจะรู้สึกแบบจานะครับว่า จะจีบใครดีวะเนี่ย ก็ไม่แปลกครับ เพราะเกมเนี้ยมีตัวละครให้เราเลือกมากถึง ยี่สิบห้า คน แบ่งเป็นหญิงสาว สิบสอง คน และชายหนุ่มอีก สิบสาม คน แต่สำหรับ part นี้ ผม Ja' Fom จะพามาทำความรู้จักกับหญิงสาว หก คนแรกกันครับ มาเรียนรู้กันว่าพวกเธอคือใคร นิสัยใจคอเป็นอย่างไร และใครเป็นคนที่ตรงสเปคของคุณมากที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน Ja' Fom Channel ไว้ด้วยนะครับ หากกดเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มจากคนแรกกันเลย อารยา อารยาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ฤดูใบไม้ผลิ อาศัยอยู่ที่ร้านเฟชชั่นชิพริมทะเลทางตะวันออกของเกาะ เป็นลูกของคุณแม่เบ็ตตี้ ส่วนคุณพ่อนั้นชื่อว่าแฟรงคลิน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และมีน้องชายอยู่ สาม คนได้แก่ โนอา เอ็ดดี้ และแฟรงค์ ที่มีแฟนชื่อเอลิก้า ผู้ที่เป็นน้องสะใภ้ของอารยานั่นเอง อารยาเธอเป็นผู้หญิงผิวสี ซึ่งในอดีตเธอมีอาชีพเป็นทหารอากาศ และมีความเติบโตในหน้าที่การงาน ถึงขนาดได้รับการคัดเลือกเข้าฝึกหัดที่จะเป็นนักบินอวกาศเลยด้วย แต่ด้วยความที่คุณแม่เบ็ตตี้มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ เธอจึงยอมทิ้งความฝันของเธอ และลาออกกลับมาลงหลักปักฐานที่เกาะแห่งนี้ และถือว่าเป็นจุดขัดแย้งระหว่างเธอกับแม่อีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เธอก็ยังคงรักและห่วงคุณแม่และน้องๆอย่างสุดหัวใจเสมอ อยากให้พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อารยาเป็นคนที่ทำงานหนัก และมักจะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เธอมักจะไปชิมอาหาร และช่วยทำความสะอาดที่ร้านเฟชชั่นชิพอยู่เป็นประจำ และชอบไปเล่นวอลเลย์บอลกับเชอเอม เพื่อนของเธอที่ชายหาดอีกด้วย อารยาเธอเป็นพี่สาวคนโตของบ้าน อาศัยอยู่กับคุณแม่เบ็ตตี้และโนอา ผู้เป็นน้องชายที่ชั้นบนของร้านเฟชชั่นชิพช่วยให้คำแนะนำกับร้าน และคอยทักแชทไปหาเอ็ดดี้ น้องชายที่อยู่ห่างไกลทางโซเชียลมีเดียในยามที่เขาไม่ตอบจดหมายของคุณแม่อีกด้วย ใครที่ชอบสาวเท่ดีกรีทหารอากาศต้องอารยาคนนี้เลย ต่อมาอีกคนที่เพื่อนของเธอ เชอเอม เชอเอม เกิดวันที่ หก ฤดูใบไม้ร่วง อาศัยอยู่ที่หอดูดาวทางเหนือของเกาะ เชอเอมเธอเป็นคนตรงไปตรงมา บางครั้งถึงขั้นหยาบคายกับบางคนที่เธอไม่รู้จักดี หรือไม่ได้สนิทชิดเชื้อด้วย เธอมักชอบฝึกซ้อมและออกกำลังกายอย่างหนัก เพื่อทำตามความฝันของเธอที่จะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติให้ได้ และทำให้ทีม Coral Reef ซึ่งเป็นทีมของเธอได้ลงแข่งในการแข่งขันโปเกียววอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์ เธอจึงมักจะฝึกซ้อมเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนๆอย่างเป็นประจำ รวมถึงเห็นทักษะของน้องโซอี้ และได้ทาบทามเธอมาเป็นโค้ชให้ หากเชอเอมตัดสินใจที่จะไปต่อทางด้านนี้จริงๆ เวลาว่างของเธอ เธอจะรับงานพาร์ทไทม์เป็น lifeguard ที่ชายหาดในช่วงบ่าย เชอเอม เธออาศัยอยู่ที่หอดูดาว ร่วมกับวาคุก ซึ่งวาคุกทำงานอยู่ที่นั่น เป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังช่วยกันดูแลคุณตาทาเคบะ ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณบ่อน้ำร้อนอีกด้วย ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสองสาวห้าว เรามาดูสาวๆสายหวานกันบ้างดีกว่าครับ อลิส อลิส เธอเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฤดูหนาว อาศัยอยู่ที่โรงแรมโครัลอิน อยู่ริมทะเลทางใต้ของเกาะ เธอดูแลโรงแรมเล็กๆของครอบครัว อยู่กับสุกี้ฝาแฝดของเธอ และวาเลนติน่าผู้เป็นหลานสาว อลิสใช้เวลาทั้งวันในการทำงานที่โรงแรม และแบกรับความกดดันด้านธุรกิจโรงแรม ทำให้เวลาว่างอันมีค่าของเธอ มักจะอยู่ในเมือง อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม บุคลิกของเธอช่างเรียบง่าย อ่อนหวาน ติดดิน ซึ่งต่างจากฝาแฝดของเธอ สุกี้ ซึ่งพวกเธอทั้งคู่เป็นเจ้าของและบริหารจัดการกิจการโรงแรม ต่อจากคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่พวกเขาเกษียณอายุไป การดำเนินธุรกิจโรงแรมเป็นเรื่องยาก แต่การดำเนินธุรกิจกับน้องสาวนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลิกที่แตกต่างและโดดเด่นของสุกี้ฝาแฝดของเธอ ซึ่งในบางครั้งสุกี้จะเป็นเหมือนผู้นำและคอยตัดสินใจให้อลิสแทนไปบ้าง อลิสเธอชอบสีที่เป็นกลาง เช่นสีเบจ เธอชอบฤดูร้อนที่อบอุ่น และสามารถอ่านหนังสือกลางแดดเป็นเวลานานๆได้ เธอมีความสนใจอย่างมากต่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวนอกโลก และเธอหวังว่าเธอจะได้มีประสบการณ์ในการเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง และเธอก็ชอบพูดคุยเรื่องนี้กับโนอา ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ อลิสรู้จักกับโนอาและครอบครัวมาตั้งแต่ยังเด็ก เราจึงมักพบพวกเขาดื่มกาแฟด้วยกันในยามเช้าเสมอ เมื่อพูดถึงอลิสไปแล้ว ขอต่อด้วยฝาแฝดของเธอเลยแล้วกัน สุกี้ สุกี้ เธอเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฤดูหนาว วันเดียวกับอลิสนั่นแหละ แล้วก็อยู่อาศัยที่โรงแรมโครัลอินด้วยกัน สุกี้ เธอเป็นผู้หญิงที่ strong มาก นิสัยแตกต่างจากอลิสฝาแฝดของเธอโดยสิ้นเชิง มีความเข้มแข็ง มั่นใจ เด็ดเดี่ยว ซึ่งนิสัยนี้ได้มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ในฐานะคุณแม่ของลูกสาวเธอที่มีชื่อว่าวาเลนติน่า แต่เดี๋ยวนะ ไหนบอกว่าลิสนี้เราสามารถจีบได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอมีสามีมีลูกแล้ว เราจะไปจีบเธอได้ยังไง ใจเย็นก่อนนะครับทุกคน เนื่องจากเธอได้เลิกลากับสามีของเธอไปแล้ว ซึ่งอดีตสามีของเธอนั้นมีชื่อว่าอันโตนิโอ เป็นชายหนุ่มสายแฟชั่น เจ้าของร้านเสื้อผ้าไวท์ฟามิโก อยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะ ถึงแม้เธอจะเลิกลากับอันโตนิโอแล้ว แต่เขาและเธอก็ยังรักษาความสัมพันธ์อันดีกันไว้ ในฐานะคุณพ่อคุณแม่ของวาเลนติน่า เพราะเธอให้ความสำคัญกับลูกสาวเหนือสิ่งอื่นใด รวมถึงเธอยังคงรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพาโบลและราฟาเอล ลูกพี่ลูกน้องของอันโตนิโอจากครอบครัวซานเชส ร้านช่างตีเหล็กประจำเมืองอีกด้วย สุกี้มีเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่านีน่าที่จะมาเยี่ยมเกาะแห่งนี้ในช่วงฤดูร้อน หากใครถูกใจผู้หญิงสาย strong มีความโฉบเฉี่ยวแซ่บไม่แพ้ใคร ต้องไม่พลาดแม่ม่ายลูกติดคนนี้เลย คนต่อมา เอวา เอวาเกิดวันที่ สิบสาม ฤดูร้อน เช่าอาศัยอยู่ที่โรงแรมโครัลอิน โรงแรมของอลิสและสุกี้ เอวาเธอเป็นผู้หญิงที่สดใส มีความร่าเริงแจ่มใส อัธยาศัยดี ชอบพูดคุยกับชาวเมืองทุกคน ทั้งคนในพื้นที่ ผู้มาใหม่หรือผู้มาเยือน เธอเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคน เธอชอบทำขนมเป็นชีวิตจิตใจ เธอจึงทำงานเป็นช่างทำขนมปังอยู่ที่ร้าน General Store ของแซมที่อยู่กลางเมือง ปัจจุบันเอวามีเงินเก็บไม่มากนัก แต่เมื่อเธอมีเงิน เธอก็ฝันที่จะไปเที่ยวสถานที่แปลกๆใหม่ๆ เพื่อเก็บประสบการณ์ เธอตัดเย็บเสื้อผ้าส่วนใหญ่ด้วยตัวเอง รวมทั้งใส่เสื้อที่เธอถักเองด้วย และเธอชอบฤดูหนาวเป็นที่สุด ใครที่ชอบสาวน่ารัก มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน เรียบร้อยอ่อนหวาน ต้องเอวาคนนี้เลย ลีอา ลีอาเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ฤดูร้อน อาศัยอยู่ที่ Victorian Mansion ทางทิศตะวันออกของเกาะ เธอมีงานอดิเรกคือเล่นโยคะและถ่ายภาพ เธอจึงไปเป็นครูสอนโยคะอิสระที่หน้า Community Center และเธอให้ความสำคัญกับการนำเสนอตัวตนในโลกออนไลน์อย่างจริงจัง ลีอาอาศัยอยู่กับแรนดี้พ่อของเธอ ผู้เป็นคุณครูประจำเมือง และหลิง ผู้เป็นแม่เลี้ยงของเธอ มีอาชีพเป็นนักชีววิทยาทางทะเล ทั้งสามคนอาศัยอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง คนในพื้นที่เรียกกันว่า The Mansion ลีอาใช้เวลาทั้งวันในการเดินไปรอบๆเกาะ โดยมีกล้องถ่ายรูปอยู่ในมือด้วย ส่วนแม่ผู้ให้กำเนิดลีอา เธอเป็นแม่ค้างานศิลปะ ที่จำเป็นต้องเดินทางไปทั่วโลกตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อพ่อและแม่ของเธอแยกทางกัน จึงได้มีการปรึกษาทนายความเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลบุตร และได้ข้อสรุปว่าจะเป็นการดีที่สุดสำหรับลีอาที่จะอยู่กับพ่อของเธอ ลีอาชอบที่จะถูกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ วิจิตรศิลป์ และตู้เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยคอลเลกชันของดีไซเนอร์ชื่อดัง ใครที่ถูกใจสาวหรู ดูดีมีระดับต้องลีอาคนนี้เลย แต่ขอบอกก่อนนะครับว่า ถ้าจะพิชิตใจเธอคนนี้ ต้องเรียนรู้หน่อยนะครับ ของชอบเธอมีไม่มาก แต่ของที่เธอไม่ชอบอะเยอะมากเลย อยากจะให้ของขวัญเธอคนนี้ต้องดูกันดีๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หก จาก ยี่สิบห้า คนแรก ที่เราสามารถจีบได้ในเกม Coral Island ข้อมูลต่างๆนี้จะนำมาจากเว็บ coral island dot fandom dot com เอามาแปลและเรียบเรียงให้ย่อยง่ายฟังง่ายอีกทีนะครับ หากแปลตรงไหนผิดพลาดยังไง หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ อยากให้ทำข้อมูลของคนอื่นๆที่เหลือต่อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดันกันหน่อยนะครับ จะจะได้รู้ว่ามีคนสนใจอยากดูคลิปมากน้อยแค่ไหน หากมีคนรอดูเยอะ รอชม part ต่อไปกันได้เลย สำหรับวันนี้จ่าโฟมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ